ดูดวงชาวราศีกุม ครับ ดวงชะตาในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะครับผมตกตำแหน่งหนักหนาสากรรจ์ ครับหนักหนาสากรรจ์ในที่นี้ตกตำแหน่งศัตรูนะ ครับผมหมอซันดูพลังบวกไม่ดูพลังลบ ครับผมตำแหน่งศัตรูในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาในช่วงนะผมช่วงชะตาในช่วงนี้ นะผมโชคชะตาของท่านเป็นอย่างไรเอาไล่กันดูดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Star ครับผมนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี ดวงชะตานี้เกิดความครับเกิดเกณฑ์การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่การต่อสู้ในครั้งนี้ท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงชะตานี้เรื่องเก่าๆอาจจะเริ่มที่จะกลับมาเข้ามาประเดประดาเหมือนโดนบีบบังคับ โชคชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมบ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาตกตำแหน่งลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะเข้ามาในดวงชะตานี้ นะผมและไอ้ท่านทำยังไงให้ท่านค่อยๆหลบหลีกจะไปตัดขาดทันทีทันใดทำไม่ได้ ในช่วงชะตานะผมเราดูกันสั้นๆแค่ห้าวันนี้บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผม The High Prophet บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์เมื่อถึงเวลาต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา นะผมศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายหนักหนาสากรรจ์ก็คือนะผม ตำแหน่งในดวงชะตาเขาเข้ามาการแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีสิ่งนั้นกำลังจะย้อนกลับไปหาเขาเอง ทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวมีเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิด ด้วยบุญกุศลวาสนาการปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเกณฑ์ชะตานี้ครับผมมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาอาจจะมีทำใครบางคนที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวในช่วงชะตานี้ นะผมกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงนี้เป็นคนได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะผมในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวเกี่ยวพันเกี่ยวกับการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีการขี้โกงการขโมย การที่ท่านตกตำแหน่งดวงโจรนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นดวงนี้อย่าเพิ่งให้ใครทั้งนั้น เอาคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน นะครับผมเพราะว่ามีเกณฑ์ชะตาที่จะไม่ได้คืน นะครับผมการพินิจไตร่ตรองการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งหนึ่งดาบ ครับหนึ่งดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องแก้ไขปรับปรุง ในดวงชะตาอย่างรวดเร็วอย่างทันทีทันใดไม่นานไม่ช้าดวงชะตานี้ก็จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคทางด้านเรื่องโชคลาภเปิดไพ่ขึ้นมาสี่ใบดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคลาภตกตำแหน่งเพื่อนเก่าจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเพื่อนเก่าเข้ามาช่วยเหลือทางด้านเรื่องโชคลาภ จะเรียกว่าเทวดาเพื่อนรักก็ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เด็กน้อยเข้ามาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ครับผมก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างท่านแล้วเทวดาเข้าข้างท่านแล้วที่จะเข้ามาตกตำแหน่งทางด้านเรื่องโชคลาภ โชคลาภจะมีสิ่งได้รับข่าวดีให้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษาได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาประเดประดัง ดวงสุขสมสมหวังนะครับผมธุรกิจการงานการเงินเปิดไพ่ขึ้นมาสี่ใบในช่วงชะตาในช่วงนี้ ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ในโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ ครับก็ขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย เกิดการพลิกเปลี่ยนแปรผันตำแหน่งบริวารคือมีเทวดาคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา และเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแพพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งในดวงชะตาบริวารของท่าน ครับดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี The Lover ตกตำแหน่งในดวงชะตาครับผมแปลว่าดวงชะตาถ้าบอกว่าเป็นทางด้านธุรกิจการงานบ่งบอกถึงการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า พัฒนาพลิกเปลี่ยนแปรผันในระยะเวลาอันการใกล้นี้ ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าถือดาบบริวารท่านคอยแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเปรียบเสมือนเทวดาก็ได้ที่คอยช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผมทางด้านเรื่องการเจรจาต่อรองนะผมบ่งบอกได้เลยว่าช่วงชะตานี้จะทำอะไรจะเจรจาเจรจากับใครบางคนอาจจะมีเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านเสียเปรียบ เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งไปต่อรองกับใครทั้งสิ้น นะผมถ้าคิดว่าข้าพเจ้ายังได้เปรียบเขาอยู่ท่านอาจจะนะผมอาจยังตกตำแหน่งที่ดีอยู่แต่ถ้าท่านเสียเปรียบเมื่อไหร่บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตานี้หลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลอย่าเพิ่งไปยุ่งขอขอความช่วยเหลือหรือต่อรองใดทั้งสิ้นให้อยู่เฉยๆก่อน นะผม การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตานี้ออกเดินทางจะได้ค้นพบได้พบได้เจอสิ่งที่ใช่ นะผมสิบเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังก็จริงแต่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ศัตรูหนักหนาสากรรจ์เกิดขึ้นในดวงชะตานะผมศัตรูจะพังพินาศนะผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาทำกับเราก่อนนะผมสิ่งนั้นมันก็จะย้อนกลับไป จัสเมนตกตำแหน่งบริวารหมอซันตีความทันทีว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านแล้ว ให้ท่านออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นถึงแม้มีดดาบจะปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นไม่ไหวนะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ตำแหน่งความรักนะผมตำแหน่งเทวดาของท่านก็ยังยอดเยี่ยม นะผมแต่ดวงชะตาของท่านให้ท่านระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆนะผมแต่เราไม่ไปทางนั้นนะครับผมยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตานี้เราให้ระวังเอาไว้แต่ก็จะมีเทวดาเข้ามาช่วยเหลือ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาเราทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายสิบถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวได้เลยโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาประเดประดัง เยอะแยะมากมาย ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมการให้ในครั้งนี้มันมากเกินไป ท่านควรอย่าให้ใครบางคนมากเกินไปนะผมพอไม่ให้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านทะเลาะวิวาท นะผมพระราชาแห่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะให้ใครนะผมต้องคิดพินิจไตร่ตรองจะให้ต้องให้ยาวๆให้จนเขาสำเร็จ นะผมถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งให้ให้ครึ่งๆกลางๆไม่เอา นะผมถ้าให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้เขาด่าก็ต้องยอมนะ นะมันตกตำแหน่งต้องว่าไปให้สุดทางไปให้สุดขอบฟ้าไกล ครับดวงชะตานี้อาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ตำแหน่งการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองนะผมเกิดขึ้นในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองแปลว่าโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ดวงชะตานี้ความตั้งมั่นเกิดขึ้นในโชคชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานการเงินเป็นยังไงเอาเปิดไพ่ดู สี่ใบ ครับธุรกิจการงานการเงินตกตำแหน่งนะผมให้รอไว้ก่อนนะผมอย่าเพิ่งรีบลงทุนใดทั้งสิ้นแต่จะมีใครบางคนที่จะเข้ามาเป็น partner เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถ้ามาเมื่อไหร่นั่นค่อยลุย แต่ถ้ายังไม่มาอย่าเพิ่งนะผมอาจจะมีเรื่องให้ผิดพลาดพลาดพลั้งกับปัญหาต่างๆนะผมแต่ถ้ามีใครบางคนเข้ามาไปเป็น partner ของท่านเข้ามาแนะนำสิ่งใหม่ครับหรือว่ามีใครบางคนที่เป็นโค้ชคอยสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาท่าน ก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จ นะผมสามเหรียญตกตำแหน่งบุญทันทีนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญทันที จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย The World เข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่เห็นจะนำพาซึ่งความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ครับดวงชะตาของท่านจะเป็นผู้ชนะ พระราชาแห่งถ้วยจะมานำพาซึ่งความสำเร็จท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆเยอะแยะมากมายเข้ามาประเดประดังทุกทิศทุกทาง นะผมแก้วแหวนเงินทองเม็ดดีจินดาบังเกิดขึ้นกับดวงชะตานี้แน่นอน ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาครับ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งนะผมเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบดวงแก้วมณี นะผมดวงชะตานี้ได้ค้นพบได้พบได้เจอสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวท่านและท่านจะได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันตัวศัตรู ตกตำแหน่งหนักหนาสากรรจ์นะผมแก้ไขไม่ได้เพราะว่าสิ่งเราที่ใครบางคนกลั่นแกล้งท่านมาสิ่งนั้นมันย้อนกลับไปหาเขาแล้ว นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ไอติไปค่ากูหมอซันได้ครับผมดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคของท่านแชมป์ชิงครับสวัสดีครับ